ช่วงรอฉีดวัคซีน หาซื้อยาสมุนไพรแผนโบราณประจำบ้านไว้ครับ ฟ้าทลายโจรข้างๆบ้านคงโตไม่ทันการแน่ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ผมไปหาซื้อยาที่เกี่ยวข้องกับโควิดครับ ตามไปดูกันเลยครับว่ามียาอะไรบ้างครับ ก่อนรับชมฝากกดติดตามด้วยครับที่บ้านยาปักธงชัย มียาสมุนไพรแผนโบราณขายเยอะแยะครับ ผมมาซื้อไว้เพื่อเป็นยาสามัญประจำบ้านด้วยครับ หลักๆอาทิเช่น ฟ้าทลายโจรแคปซูล ยาห้ารากแบบแคปซูลครับ ยาขิงแบบแคปซูล ยาตรีผลาแบบแคปซูลครับ ยาขมิ้นชัน ยากระชายแบบแคปซูลครับ ยาเขียวตราใบโพธิ์แก้ไข้ครับ สุดท้ายขาดไม่ได้ครับ ยาพาราเซตามอลครับ นอกจากนี้ยังมีแมสปิดปากปิดจมูกครับ รวมทั้งแอลกอฮอล์หรือเจลสำหรับฆ่าเชื้อโรคครับ หน้ากากเฟสชิลด์แบบแว่นตาก็สำคัญนะครับ ควรมีพร้อมป้องกันไว้ก่อน ดีกว่าแก้แย่แล้วแก้ไม่ทันครับ ยามฉุกเฉินเรียกใช้ได้ทันทีครับ ช่วงนี้โรคโควิดระบาดหนัก พี่น้องระวังตัวเองนะครับ ไปไหนมาไหน ไม่จำเป็นไม่ต้องออกจากบ้านนะครับ ดูแลรักษาตัวเองนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามารับชม หวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้จะมีคลิปตอนต่อไปให้รับชมครับ